อาทีนี้ลบมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเมื่อที่เราบอกว่าแรกตะวันนี้เรือเฟอร์รี่เริ่มที่จะเดินเรือได้แล้วนะคะโดยท่านวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านได้ลงพื้นที่ไปในอำเภอดอนซักนะคะบริเวณท่าเทียบเรือดอนซักไปตรวจติดตามความพร้อมการเดินเรือของบริษัทเรือข้ามฟากพาณิชย์ตลอดจนไปติดตามการเดินทางของพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปยังเกาะสมุยแล้วก็เกาะพะงันค่ะ
ครับ
นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายอำเภอดอนซักเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าท่าภูมิภาคสุราษฎร์ธานีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะนี่แหละค่ะก็ไปแลบรรยากาศการเดินทางของนักท่องเที่ยวค่ะไม่ว่าอีไปด้วยรถโดยสารรถส่วนตัวแล้วก็รถบรรทุกที่จะเดินทางไปยังเกาะสมุยและเกาะพะงันค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะทางจังหวัดเนี่ยได้ประกาศหยุดการเดินเรือเป็นเวลาสองวันก็คือสิบแปดแล้วก็สิบเก้าที่ผ่านมาแล้วก็แรกวานี่ค่ะได้มีการยกเลิกประกาศคำสั่งนะคะให้เรือเนี่ยวิ่งได้ตามปกติแล้วค่ะทำให้บรรยากาศเมื่อที่เราเห็นมีเบาเกรียงนะนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปแมทเลยค่ะบรรยากาศที่ท่าเทียบเรือซีทานเฟอร์รี่แล้วก็ราชาเฟอร์รี่เนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักซึ่งบางบริษัทเนี่ยก็ได้มีการเปิดเที่ยวเรือเสริมพิเศษให้นักท่องเที่ยวกันร้อยละเก้าสิบนี่เขาบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะก็คือเขาจะไปเที่ยว
อืม อืม
full moon party แค่ฮาดรินกันแล้วนะคะเพื่อไปรวมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่อีมาถึงในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะแล้วก็คาดว่าพอถึงช่วงนั้นค่ะนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเรื่อยก่อนทำให้มีเงินหมุนเวียนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้หลายร้อยล้านบาทเลยค่ะ
อืม อืม ครับผู้ว่าแกกาบอกนะครับว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีการประกาศงดเดินเรือระหว่าง สิบแปด สิบเก้า ที่ผ่านมาใช่ไหมเพราะคือมันลมแรงจริงๆขนาดเรือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยยังอับปางนะครับ
ค่ะ อย่างอับปางเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องประกาศนะครับเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายทางจังหวัดก็เปิดให้วิ่งเรือได้ตามปกติแต่ว่านี่เน้นย้ำเลยว่าเดินทางต้องปลอดภัยผู้โดยสารทางที่ลงเรือไปเกาะมุ้ยเกาะงันนะครับโดยเน้นย้ำว่าเรือต้องมีชูชีพเพียงพอต่อจำนวนผู้โดยสารที่ขึ้นเรือเนื่องจากในทะเลมีคลื่นลมพอสมควรอยู่แต่ว่านะ
ค่ะ
และการเดินเรือเนี่ยโดยความไม่ประมาทนะครับเรือเล็กก็ยังควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้เรือใหญ่อย่างเรือเฟอร์รี่ก็สามารถเดินเรือได้ตามปกติตั้งแต่ว่าเป็นต้นไปก็ใจร้อนนั่นแหละในเรือนี่นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับน้องยิ่งออม
อืม ค่ะฟังเสียงท่านผู้ว่าแลค่ะ
ครับหลังจากที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีประกาศนะครับให้งดเดินเรือในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงนะครับก็เปิดให้มีการเดินเรือจากดอนสักนะครับแล้วก็ไปเกาะสมุยไปเกาะพะงันต่างๆนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปกตินะครับก็วันนี้มาตรวจเยี่ยมกันนะครับมาเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารที่ลงไปในเรือหรือว่าที่ขับขี่รถต่างๆนะครับลงไปในเรือต่างๆเน้นย้ำทางผู้ประกอบการนะครับให้ผู้โดยสารได้ มี เสื้อชูชีพต่างๆนะครับ ในการที่จะดูแลป้องกันด้วยเพราะสถานการณ์ตอนนี้นี่ยังมีคลื่นลมอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เดินเรือด้วยความไม่ประมาทนะครับเรือเล็กงดออกจากฝั่ง นะครับส่วนเรือใหญ่อย่างเช่นเรือเฟอร์รี่ของดีทรานเฟอร์รี่เนี่ยก็เขาบอกว่าสถานการณ์อย่างนี้สามารถเดิน ได้เป็นปกตินะครับก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารครับ
นะครับอ่ะก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวเดินทางมามากพี่น้องเองก็ต้องเดินทางกันด้วยครับน้องยิ่งออมเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ อืมนะคะ